สำหรับคนที่อยากจะขาวเนาะคือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีวิธีขาวอะเยอะมากแต่คือเห็นอะ สงสารมากคือมันเหมือนว่าเป็นการอยากขาวที่ ที่ เขาเรียกอะไรไม่ได้ศึกษามาก่อนหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าโดนหลอกมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมันมีออกมาเยอะมากใช่ไหมคะ บางทีเป็นเด็กๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องใช้อะไรถึงจะดีก็เขาเล่าว่าเขาโฆษณาว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็ก็เลยทำตามแล้วบางทีทำตามมันเนี่ยมันก็ผิดพลาดได้นะก็คือเดี๋ยววันนี้หลับปุ๋ยจะมาบอกแล้วกันว่าเออถ้าอยากจะขาวมันมีวิธีอะไรบ้างอะวิธีแรกเลยนะคะคืออันนี้เคยฉีดกับตัวแหละฉีดกลูต้าก็คือฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการฉีดเข้ากับเส้นเลือดเราก็คือใช้เข็มเนี่ยแทงเข้าไปในเส้นแล้วก็มีวิตามินไม่ว่าจะเป็นกลูต้ามันมีหลายยี่ห้อมากแต่ถามว่าฉีดไปเนี่ยขาวไหมขาวนะคะคือขาวแน่ๆเลยอะฉีดไปปุ๊บแต่ว่าการฉีดเนี่ยมันจะต้องสักประมาณห้า ห้าเข็มนะคะร่างกายเราเนี่ยมันจะเริ่มขาวขึ้นผิวก็จะดีขึ้นแล้วก็พวกเอ่อ กระอะไรพวกนี้มันก็จะหายไปถามว่าได้ผลไหมได้ผลจริงๆแต่ ข้อเสียของมันคือการที่เราฉีดอะไรเข้าเส้นเลือดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ อันตรายมากคือถ้าอย่างละปุ๋ยเคยฉีดใช่ไหมคะเคยฉีดตัวนึงเข้าไปมันเป็นเหมือนโดสมันเยอะแล้วพอฉีดเข้าไปเนี่ยเกิดอาการเหมือน ร่างกายรับไม่ไหวอะค่ะก็คือเหมือนเหมือนแบบอยู่ดีก็ไข้ขึ้นสูงแล้วก็ เหมือนแบบสั่นพอสั่นแล้วก็ปวดหัวโลกหมุนเวียนหัวมากเลยคิดว่าตัวเองจะตายแล้วอันนั้นเนี่ยก็ประสบมากับตัวว่ามัน อันตรายจริงๆ อาการช็อกถึงตายได้นะคะคือเคยมีคนฉีดแล้วก็ตาบอดก็มีนะก็คืออันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันอย่างที่สองก็คือ การลอกผิวการลอกผิวเนี่ยละปุ๋ยไม่เคยลอกกับตัวแต่เห็นเพื่อนๆในวงการหลายๆคนเขาเคยทำก็คือมันจะเป็นเหมือนน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ทาไปที่ตัวนะคะแล้วก็ ผิวชั้นนอกของเราอันเนี้ยมันจะลอกออกเนี่ยลอกออกเป็นเหมือนในภาพลอกเป็นแบบเหมือนหน้าลอกอะลอกลอกแบบ น่ากลัวลอกเหมือนพลาสติกออกมานะคะ ถามว่าขาวไหมก็ดูขาวขึ้นนะในระยะแรกเพราะว่ามันเปิดผิวชั้นบนเราออกไปใช่ไหมคะก็คือเหมือนเหมือนปูนิ่มเลยอะเออแบบแบบ มันจะโดนอะไรปุ๊บมันก็เจ็บมันก็แสบถามว่าโดนแดดดำไหมดำดำกว่าเดิมเพราะว่ามันมันเปิดไปแล้วไงผิวของเราอะพอโดนแดดปุ๊บดำกว่าเดิมทีเนี้ยผิวเราก็จะเสียหนักกว่าเดิมจึงไม่แนะนำวิธีนี้นะคะและก็อย่างที่สามคือการกินกลูต้าถามว่าขาวไหมขาวแต่ว่านานไหมนาน บอกเลยว่ากินทีนึงเนี่ยก็ประมาณสักสามเดือนได้ถึงจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันขาวผิวมันนุ่มหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือข้อดีข้อเสียมันจะต่างกัน แต่ถามว่ามันดีไหมมันปลอดภัย คือถ้าสมมุติว่ามันเกินกับร่างกายเราร่างกายเรามันก็ขับออกทิ้งไปอยู่แล้ว มันไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คือแต่ว่าถ้าอย่างฉีดเข้าเส้นเลือดเงี้ยมันเอาออกไม่ได้นี่มันโดนเข้าไปในเส้นเลือดเลยเงี้ยคือช็อกก็ช็อกตายก็ตายเลยนะคะ ก็คือมีสามตัวนี้แหละ ก็คือฉีดลอกกินอ่ะเอาเป็นว่าสามตัวนี้ ถ้าแนะนำก็แนะนำกูต้า เพราะว่ากูต้าเนี่ย มันปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวนี้คือ มันมีเทคโนโลยีใหม่แล้วนะคะ ในการในการ ในการทำให้เราขาวเร็วขึ้น ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงขาวช้า เพราะว่าน้ำย่อยในกระเพาะเรา พอสมมติเรากินกูต้าเม็ดเข้าไปใช่ไหมคะ กินปุ๊บน้ำย่อยเรามันทำลายทิ้งหมดแล้วไง มันไม่เหลือถึงแบบว่าไปบำรุงผิวหรือทำให้เราสวยมากขึ้นอะไรเงี้ย มันถึงต้องใช้เวลานานมากๆกว่าแบบร่างกายเราจะเอาไปใช้ให้มันขาวขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นนั่นแหละคือข้อเสียของของของกูต้าที่แบบคนไม่ค่อยนิยมนะ ก็อาจจะนิยมแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ แต่ว่ากูต้าเดี๋ยวนี้มันออกแบบมาใหม่ เดี๋ยวเราปุ๋ยจะเอาให้ดูมันเป็นเขาเรียกว่าเม็ดแท็บเล็ตนะคะ แท็บเล็ตก็คือแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนเม็ดแคปซูลหรืออะไรแบบนี้มันก็จะใส่ใส่พวกปริมาณยาอะไรไปเนี่ยได้น้อยนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแท็บเล็ตที่มันใส่ได้เยอะขึ้น เดี๋ยวเราปุ๋ยจะเอาให้ดูแล้วกันเนาะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นยี่ห้อที่เราปุ๋ยเคยเคยเคยรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วแหละ เพราะว่ากินตัวนี้นะคะ โอ ซี กลูต้า นี่มันจะเป็นเม็ดแท็บเล็ตแบบนี้ ไม่ใช่แคปซูลแล้ว นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันสามารถใส่ ใส่ พวกวิตามิน ใส่กลูต้า ใส่คอลลาเจน ใส่พวกสารอาหารอะไรเนี่ยลงไปได้เยอะกว่า สี่หมื่นหกพันสองร้อย มิลลิกรัม ในเม็ดนี้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยที่เราปุ๋ยเอามาให้ดูนะ มันชื่อว่า กลูต้ามิกซ์ นะคะ ทำไมมันถึงไม่ใช่ ชื่อ โอ ซี กลูต้าแล้วเป็น โอ ซี กลูต้ามิก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพัฒนาสูตรมาใหม่ที่เราปุ๋ยบอกไงว่าแต่ก่อนมันกินสามเดือนอะเห็นผล แต่ตอนนี้คือเอ่อสามอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้ว ประมาณสามอาทิตย์ก็รู้เรื่องเพราะว่ามันใส่ปริมาณยาไปได้เยอะ แล้วก็ด้วยนวัตกรรมเม็ดของของใหม่มันน่าจะดีกว่าของเก่าอยู่แล้วอะคือทำให้เหมือนกว่าตัวยามันจะละลาย แบบ แทนที่มันจะไปโดนน้ำย่อยทำลายทิ้งหมดแล้วเนี่ย มันก็พัฒนามาเพื่อให้ช้าขึ้นช้าขึ้น แล้วก็เหลือเยอะพอ ผ่านน้ำย่อยผ่านกระเพาะเราไปเพื่อไปดูดซึมเข้าร่างกายได้เพียงพอที่จะขาว แบบเสมือนกับว่าเราอะฉีดกลูต้าเลย ตัวนี้เนี่ยคือเขาใส่มิลลิกรัมมาเยอะนะคะ แล้วตัวนี้เขาเหมือนการันตีมาว่าขาวได้เหมือนการฉีดกลูต้า ซึ่งที่เมื่อกี้เราปุ๋ยได้บอกไว้ไง คือการฉีดกลูต้ามันขาวจริง แต่ก็มันก็อันตราย และอีกอย่างหนึ่งค่อนข้างราคาสูงมากนะคะ ขวดหนึ่งก็ประมาณประมาณอ่ะต่ำๆเลยประมาณพันห้า กว่าจะขาวห้าขวดก็ ตีไปเท่าไหร่อ่ะหกพัน เจ็ดพันห้า อ่าก็ใครดำหน่อยก็ต้องฉีดเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ โอ ซี กลูต้ามิกซ์ ก็มันต่างจากสูตรเดิมยังไง ก็ต่างมันเพิ่มตัวกลูต้า สองเท่า เพิ่มคอลลาเจนสองเท่า แล้วก็เพิ่มตัว zinc เป็นสองเท่านะคะ เพิ่มเป็นเพิ่มหมดเลย คือแต่ละตัวเนี่ยกูต้าก็รู้อยู่แล้ว ขาวคอลลาเจนผิวดี zinc เนี่ยเป็นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวหน้ามันเอ่อสิวอักเสบอะไรเงี้ย zinc เนี่ยมันจะเป็นเป็นเหมือนตัวช่วยในฮอร์โมนเพศชายนะ กินแล้วปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบลดพวกนี้ลงไปก็ทำให้หน้าเราใสขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เลยแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เอ่ออยากจะขาวแล้วก็เห็นผลเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสามไซส์ด้วยกัน สิบ เม็ด ยี่สิบ เม็ด สามสิบ เม็ด ก็ลองเลือกซื้อมาทานกันดูนะคะ ก็แนะนำสำหรับคนกินถ้าจะกินให้เห็นผลสำหรับการกินตอนแรกนะ ก็กินเวลาสองเม็ดท้องว่าง ตื่นนอนมากับก่อนนอนจะไม่ง่ายจะได้ไม่ต้องพกออกไปนอกบ้าน แล้วก็ลืมไม่ได้กินอะไรเงี้ยก็คือตื่นนอนมาปุ๊บท้องว่างๆกินเลย ก่อนนอนท้องว่างๆกินอีกหนึ่งเม็ด แล้วพอกินไปสักหนึ่งเดือนหมดสามสิบเม็ดปุ๊บซื้อกล่องใหม่มากิน ก็กินแค่วันละเม็ดพอเอาก่อนนอนก็ได้จะได้ไม่ลืมเนาะอืมก็เป็นอะไรที่มันง่ายปลอดภัยแล้วก็ เอ่อ เอ่อมีเลขที่อย.แน่นอนนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถไปร้องเรียนหรืออะไรได้ ก็เอาที่มันชัวร์ๆแล้วกันอย่าไปลอกผิวอย่าไปฉีดที่มันเข้าเส้นแล้วมันอันตราย กับเราใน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 ทีหลังแล้วกันเนาะก็คือลองคิดดูรอบคอบแล้วก็มีอะไรมีปัญหาอะไรลองมาถามหลับปุ๋ยได้หลับปุ๋ยเนี่ยก็ลองมาหมดเกือบทุกอย่างแล้วแหละไม่งั้นมา Review ไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าฝากเพื่อนๆไปแล้วกันนะสำหรับ โอ ซี กลูต้า มิกซ์ นะคะ ก็ลองไปซื้อกันดูร้านจัดจำหน่ายทั่วไปมีหมดเลยนะคะไปละ